สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่เกม ROV นั่นเองค่ะโอ้โห เอ้ยลืมบอกช่องวันนี้อยู่กับช่อง zillaNo 1นะคะ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมาทำการเล่นเกม ROV กัน ซึ่งเราเนี่ยจะเล่นแรงนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แต่อันนี้เนี่ยเราขอบอกก่อนนะว่าเราเคยเล่นแรงมาแล้วเห็นไหม ตอนนี้เราน่าจะบอล2อยู่เนาะ นี่ค่ะกดมาเลยแล้วก็กด นี่นะคะรูปโปรไฟล์เราเป็นอย่างนี้ก็ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็ พิมพ์ชื่อเราได้นะคะเดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ให้ใต้ล่างคลิป กดเริ่มเลยคือได้ห้องเร็วมาก นี่ รูปโปรไฟล์อาจจะกวนๆนิดนึง แต่ก็เป็นรูปโปรไฟล์ที่อาจจะดีต่อใจ กว่าจะกดได้นะคะคนนั้น ใช่ค่ะทุกคนปกคลิปก็มีบอกนะคะว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวนี่หรือเปล่าคะ มันคือเวล่าหรือเปล่ามันเวล่าไม่น่าใช่นะคะทุกคนแต่เราจำชื่อไม่ได้แล้วนะคะ มันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหลังคลิปอ่ะมีบอกอยู่เด้อ ไม่รู้สิ <laughs> นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา skill นี้ไปนะคะ Flicker นะคะ Flicker นะคะทุกคน ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยเด้อ เพื่อนเอาอะไรกันไปบ้างนะคะเราไปล่างเด้อ เพื่อนเอาไปอะไรไปบ้างเขาเอาโจ๊กเกอร์ไปแล้วก็มีซานิสหรือซาตาซานิส กับตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนอันนั้นเราอ่านไม่ออกนะคะตัวน้ำบนที่ผมสีขาว มีนาตายานะคะทุกคน ไปหมุนรอเนี่ยนานมากเลยค่ะทุกคนไปจ้าไปจ้า ก็เราอาจจะพากไม่ทันบ้างนะคะเพราะเราอัดคลิปเรามาพากเอานะคะ อาจจะมีเสียงเด็กกรี๊ดบ้างเข้ามาในนี้นะคะเพราะว่า ช่องของมาเฟียนะคะที่เขาเคยทำอยู่นะคะ ก็กรี๊ดทีหูแทบแตก ฝั่งนู้นมีอิ๋วเอี้ยนหรือเปล่าคะ ถ้าใครรู้บอกหน่อยนะคะว่ามันชื่ออิ๋วหรือสิวเอี้ยนเราไม่แน่ใจกับมูทอสอเลนนะคะอเลนฝั่งนู้นเหรอแล้วก็มีโตโล่ ว่ามีอะไรแวนเหรอเหมือนแวนนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่มันคือ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเราจำไม่ได้เพราะเราไม่ค่อยได้เล่นละมั้ง ก็รอต่อไปจ้าเน็ตเราไม่ดีมั้งดูสิช้าเชียว ทุกคนเกมเริ่มแล้วอาจจะมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะคะทุกคนโทรศัพท์เรามันเก่าแล้วเนอะ คือไม่ได้กระตุกนิดนึงอะกระตุกเลยแกเวอร์มาก <laughs> นี่นะคะทุกคนเราเนี่ยจะออกรองเท้าก่อนที่เราจะออกรองเท้าก่อนเสมอนะคะเกือบไปผิดเลนแล้วไหมล่ะ นี่นะคะทุกคนของเราออกจะตามนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่เซตเรานะเป็นเซตของอันดับหนึ่ง ที่เรากดที่สมรภูมินะคะทุกคน เราขอไม่ออกให้ดูนะ เพราะเราไม่มีเหมือนกัน <laughs> แหลกมากครับ เหมือนมีตัวอยู่ตรงนั้น แต่เราก็ไม่สามารถยิงได้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราจะ ตีคีบ เอามังกรดีกว่า มันคือนกใช่ไหมอ่ะ ทำไมเราชอบเรียกมังกรก็ไม่รู้อ่ะ หรือมันมีปีกเหมือนมังกร แต่นกก็มีปีกอะนะคะ สงสัยเป็นลูกมังกรแน่เลย เป็นลูก Dark Slayer แน่เลยอ่ะ หรือว่ามังกร <laughs> งงกับตัวเองเหมือนกัน โอ้โห ทำไมเราเก่งอย่างนี้เนี่ย โมละหนึ่งค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน เราเนี่ยต้องออกของไว้ด้วยเล่นไปด้วยนะคะทุกคน ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก ไม่นะ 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 ทุกคน เราจะตาย เราจะตายแล้ว โอ้ ช่วงเวลาที่เราจะตายเราก็จะแหลกมาก โคตรเจ๋ง เป็นอะไรกับการตายมากไหมเนี่ยเรา ไป หิมะเซลแมนกลับบ้านดีกว่า หวังว่าเขาจะไม่ออกมาตีเรานะ ไป แล้วไม่รู้ว่าเราชอบเดินเข้าป้อมมาทุกคน First blood 1คนนะคะ First blood นี่ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นการฆ่าคนแรกนะคะ ยังมีสมองจำได้อยู่ โอ้โห double kill เลยเหรอ แจ๋วมากเลยค่ะทุกคน แจ่มแมวไปเลย เราจะยิงนกนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าตัวเองเล่นเป็นไหมอ่ะ ถ้าเล่นผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะทุกคน ถ้าเล่นผิดเดี๋ยวสอนได้นะ อันนี้ก็คือโคตรเจ๋งเลยอ่ะ ให้เข้าป้อมอีกแล้ว เหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆเนาะทุกคน มีใครเคยแบบ เราจะเข้าไปตีป้อมใช่ไหมคะทุกคน แล้วเราก็จะไป เดินเข้าป้อม ทั้งๆที่ ไม่ได้อยากเดินเข้าไปเลย น้ำตาจะไหลเลย ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าทุกคนจะทำงานกันดีมากเลยนะคะ เล่นบนค่ะ ถ้าให้ไม่เห็นว่าเล่นบนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยววงให้นะคะ นั่น เฮ้ย มีคนขึ้นไปจัดการแล้วค่ะ ทุกคนคะ นี่นะคะทุกคน เราจะไปสู้กับโมทอสกัน ไปเลย ไม่รู้ว่าใช้ skill ถูกไหมอ่ะ น่าจะถูกอยู่เนาะ นี่ค่ะ ยิง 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 เอ้ย หนีก่อน หนีไม่ได้ค่ะทุกคน ต้องไปต่อ แต่เหมือนว่า คุณโจ๊กเกอร์จะเก็บหมดแล้วนะคะทุกคน โอ้ my god นี่นะคะทุกคน ใครเคยทำแผนแบบนี้บ้างนะคะทุกคน เอ้ย ผิดค่ะทุกคน ไม่นะ ไม่นะคะทุกคน แผนพังเลยนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาใหม่ดีกว่า นั่นไง พอยิงได้อยู่ นี่นะคะทุกคน แผนก็คือมาแอบตรงหญ้าแล้วก็รอ เขาออกมา แล้วเราก็จะยิง รอต่อไป ก็ไม่อยากรอแต่ก็ต้องรอ งั้นไม่รอแล้วแหละทุกคน เขาคงไม่ออกมาแล้ว เราจะไปศึกตรงกลางดีไหม เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ เขาคือตัวนี้หรือเปล่า ตัวอะไรนะ เราจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ อะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ รู้สึกช่วงหลังๆมานี่โคตรเบื่อเลยค่ะทุกคน ชื่ออะไรนะ วีล่า เวเลสเหรอ อะไรอ่ะ เอมิลี่ อ๋อ เอมิลี่ค่ะทุกคน ว่าจะจำได้นี่ เบอร์ไปนานเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน เก่งไหมล่ะ อย่างน้อยเขาก็ตายแหละ ถ้าเขาไม่ตายเราก็คงตามไปถึงป้อมแล้วแหละ ไปตีป้อมไม่แตกถึงนะทุกคนนะ โอ้ตอนนี้เราทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมาตี buff ไม่มี buff ให้ตีเลยค่ะทุกคน อย่าเรียกว่าตีนะคะทุกคน เวทนะคะ รู้สึกเป็นคนไม่ดียังไงก็ไม่รู้ เอ้ย ลมนี่มันเย็นจริงๆ ได้ยินเสียงพัดลมไหมคะทุกคน ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนได้ยิน เอ้ย คนมา คนมา จะตายแล้วค่ะทุกคน เอ้ย ไม่นะ ไม่นะ เอมิลี่มา เอมิลี่มา ก็คืออะไร งงปะ ไม่เข้าใจ แต่ไม่เป็นไร ทำต่อไป เลข3 2 1 เราเกิดแล้วค่ะ เห็นโตโร่เดินอยู่นี่ แปลกๆนะเนี่ย เราจะให้ทุกคนได้ยินเสียงพัดลมไปด้วยกันนะคะทุกคน คือเราเปิดพัดลมอยู่ ฟังเสียงพัดลม 3 2 1 ฟังเยอะไม่ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่มีสาระเอานะคะ ก็เกมนี่แหละ เดี๋ยวเราจะจัดการ โอ้ย แหลกเกินเนาะ คือปล่อยไม่โดนผู้ใดผู้ใดในโลกเลย งงกับตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะทำการไปจัดการทุกตัวที่อยู่ขวางหน้าเรา คีบใช่ นี่ค่ะทุกคนไปตีนกมาแล้วก็เดินต่อไปไปตีป้อมไม่แตกกัน เขาบอกถ้าเราเอา3ทางอะทุกคน 3ทางแบบป้อมแตก3ทางเราจะได้เงินเยอะใช่ไหมทุกคน แต่ตอนนี้เราจะเอา3ทางได้นะ ไม่รู้ว่าได้จริงไหมอะ รู้สิ ป้อมนี้เราต้องตีให้แตกนะคะ แต่ไม่เอาก็ได้ ตอนนี้ก็คือพากจนปากเปื่อยไปแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อยมาก ก็ถ้าใครทำ YouTube อยู่เนี่ย ก็น่าจะรู้เนาะว่าการพากย์เกมอะ เป็นสิ่งที่ไม่อำนวยความสะดวกเลย นี่นะคะทุกคนป้อมแตกไปแล้ว1จ้ะ โอ้ตอนนี้คือทุกป้อมนะคะ เหลือแค่ป้อมเดียวเอง ตีป้อมนี้ให้แตกเราก็จะจบแล้ว ไม่ no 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 นะคะทุกคน เพื่อนเอาทีเดียวหมดเลย <laughs> เราเล่นไม่เก่งอะทุกคน ก็ ตีป้อมให้แตกนะคะทุกคน นี่ไงคีมาพอดีเลย เห็นโตโร่ว่าเขินเมื่อกี้โตโร่เหลือเลือดเยอะๆว่าเป็นเทค ทุกคนเราเอาตัวนี้ได้นะดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าเอาได้จริงไหม จริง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 นะคะทุกคนเอาได้จริงนะเนี่ย คือแจ๋วอะรู้สึกแจ๋วกับตัวเอง3ทางได้ไหม ไม่แน่ใจว่า3ทางเพื่อนจะไหวหรือเปล่าแต่น่าจะได้นะ3ทางไหมอะโอเค3ทางนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะได้เงินเยอะไหมอะต้องรอดูหลังเกมนะคะว่าจะได้เงินเท่าไหร่ จบเกมไปเหมือนกันนะทุกคนแค่7นาทีเองอะ ตีป้อมนะคะทุกคนเราจะตีป้อมให้แตก เราเน้นตีป้อมนะคะเราไม่ได้เน้นฆ่าใคร โอ้อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้าง แต่ตอนนี้คือ victory หรือเปล่าคะทุกคน มึนอีกแล้ว ทำไมช่อง zillaNo.1 มันมึนอย่างนี้ ไม่รู้ แล้วก็ไม่ถามด้วย ก็จบเกมก็ไปเถอะเนาะ รอเกมดาวน์โหลดนานมาก นี่คือบอล1ใช่ไหมอะทุกคน บอล1หรอบอลไอบอลแอลอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ใครรู้เหมือนที คนที่ได้ MVP นั่นก็คือนาตายาสุดสวยชุดหมวยของเรานั่นเองนะคะทุกคนคือทุกคนเก่งมากเลยจ้า ทำไมได้เงินแค่38บาทว่า สงสัยต้องใช้บัตรเพิ่มเงินไม่มีหรอก <laughs> เอาใจไปเลยค่ะทุกคน เอาใจไปเลย10คนไม่9คนเพราะฉันคือคนที่1 <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ ไม่มีอะไรค่ะทุกคนพูดไปงั้นแหละค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสนุกนะคะทุกคน เราไม่รู้ว่าทุกคนสนุกกับเราไหมแต่เรารู้สึกว่าเราสนุกมากเลยค่ะแต่ว่าเมื่อยกับการพากย์ก็ถ้า